มีอภิญญา แล้วยังไงต่อ มีอภิญญาสามารถที่จะแสดงฤทธิ์เดชรู้ อนาคตรู้อดีตรู้อะไร รู้ได้ทุกอย่างแต่คำถามคือแล้วไง ในเมื่อตายแล้วก็ยัง ไปเกิดเป็นช้างม้าวัวควายเกิดเป็นนกหนูเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เหมือนกับ คนอื่นนั่นแหละ มันมีประโยชน์อะไร มีฤทธิ์มี อิทธิปาฏิหาริย์แต่ไม่มีปัญญาที่ทำให้ตัวเองพ้นจากวัฏสงสารได้ มันมีประโยชน์อะไร มีฤทธิ์มีเดช แต่ไม่มีปัญญามันก็ไม่ต่างจาก หมาที่รู้จักกินแต่ขี้แต่ไม่รู้จัก สร้างคุณงามความดีให้ตัวเองพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไร้ประโยชน์ไร้สาระครับ อำนาจของจิตอำนาจของสมาธิกำลังของจิตกำลังของสมาธิ ควรจะเป็นไปเพื่อการออกพิจารณาในสติปัฏฐานสี่เพื่อความพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่มาอวดอ้างสรรพคุณแล้วก็ตายไปเกิดเป็นหมาข้างถนน หรือเกิดเป็นควายที่กินหญ้าในภพชาติ ไม่รู้จักสิ้นสุด นักภาวนาอย่างเราอย่าทำตัวอย่างนี้ครับ กำลังสมาธิอำนาจของสมาธิ มีเพื่อไว้ออกพิจารณาครับ ไม่ได้มีไว้เพื่ออวดโอ้ตน อย่างคนปัญญาอ่อนแล้วเกิดเป็นม้า ช้างม้าวัวควายเกิดเป็นหมาที่คุยขยะกิน ครับผม